สิบลางสังหรณ์บอกเหตุ ว่าคุณจะถูกหวยรวยโชค สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับใครๆก็อยากถูกหวย บางคนก็มีลางสังหรณ์บอกว่าจะถูกหวย แล้วก็ถูกจริงๆ แต่บางคนมีลางสังหรณ์ก่อแล้ว ฝันถึงเลขเด็ดก่อแล้ว ทำไมยังไม่ถูกหวยอีกนะ เรื่องนี้มีคำตอบ เพราะถึงแม้จะมีลางบอกเหตุนำโชคแล้ว ก็ยังมีรายละเอียดที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ เวลาหรือวิธีการทำบุญ ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ ที่จะทำให้เลขไม่เคลื่อน โชคลาภไม่คลาด ใครอยากถูกหวยงวดนี้และงวดต่อๆไปมาดูเคล็ดลับดีๆกันเลยครับ ถูกหวยทุกงวด สิบลางสังหรณ์บอกว่าคุณจะถูกหวยรวยโชค ลางสังหรณ์ว่าคุณจะถูกหวยแบบที่หนึ่ง ตาซ้ายกระตุก ใครที่ชอบตาซ้ายกระตุกช่วงเวลาเช้าก่อนถึงเวลา สิบสามนาฬิกา ภายในช่วงนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น คุณจะมีโชค ถ้าจู่ๆตาซ้ายของคุณกระตุก ไม่ว่าจะเป็นหัวคิ้ว หรือช่วงปลายหางตา หางคิ้วกระตุก ช่วงเวลาตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกา ให้คุณรีบเสี่ยงโชค ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่ตาของคุณกระตุกนะครับ บอกเลยว่าโชคของคุณนั้น จะมาจากเพศชายเท่านั้น ลางสังหรณ์ว่าคุณจะถูกหวยแบบที่สอง มีจุดแดงที่ฝ่ามือ ให้แบมือข้างที่ไม่ถนัด แล้วดูว่ามีจุดแดงไหม จุดแดงที่ว่านี้ไม่ใช่จุดแดงที่เกิดจากเส้นเลือด ไม่ใช่จุดแดงที่เกิดจากการไปจับของร้อนนะครับ แต่อยู่ๆเป็นจุดแดงเป็นจำเป็นจำ ที่ไม่มีอาการคันแต่อย่างใดอยู่บนข้อมือและฝ่ามือข้างที่ไม่ถนัด รวมถึงคนมีอาการชาเล็กน้อยตรงจุดแดงๆเป็นช่วงๆ ถ้ามีจุดแดงให้สังเกตเฉพาะช่วง สิบนาฬิกา จนถึง สิบหกนาฬิกาเท่านั้น ถ้ามีให้คุณเสี่ยงโชคลาภภายใน สาม วันหลังจากที่คุณเห็น ถ้าเกิน สาม วันแล้วไม่ต้องเสี่ยงนะ แล้วบอกเลยว่าโชคลาภของคุณนั้นจะมาจากคนพิการคนตาบอด จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ ลางสังหรณ์แบบที่สาม มีแผลไม่รู้ตัวตามแขนขา หากคุณกำลังทำอะไรอยู่ก็แล้ว อยู่ๆก็โดนบาด เช่นโดนกระดาษบาด เสี้ยนตำ แก้วตำแบบไม่รู้ตัว แล้วเลือดไหลตรงจุดนั้น แต่พอผ่านไป ห้าถึงสิบ นาทีก็รู้สึกแสบๆ พอเปิดดูอ้าว ทำไมเรามีรอย เหมือนรอยกรีด ไปโดนอะไรบาดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรืออุ๊ยตายแล้ว เสี้ยนอันนี้ทำไมเราไม่รู้สึกเจ็บเลย แต่เห็นมีรอยดำๆอยู่ข้างใน หรือจะมีบาดแผลที่แขนขา โดยเฉพาะแขนขาข้างขวา ให้เอาแขนขาข้างขวานั้นเสี่ยงโชค สำหรับใครที่มีแผลแบบไม่ตั้งใจข้างซ้าย ถามว่ามีโชคไหม มีโชคครับ ก็ใช้ข้างซ้ายนั่นแหละจับ แต่ข้างซ้ายจะมีโชคน้อยกว่าข้างขวา ดังนั้น ใครที่มีแผลแบบไม่รู้ตัวที่ข้างขวา ให้เอามือขวาเสี่ยงโชค แต่ถ้าใครมีแผลแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ที่ข้างซ้ายก็เอามือข้างซ้ายนั้นเสี่ยงโชค แต่อย่าคาดหวังมาก อาจจะถูกเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่รางวัลใหญ่เหมือนกัน คนที่มีแผลที่ข้างขวา ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่สี่ มีคนทักว่าดูดี หรือได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ หากคุณนั้นอดนอนหรือทำงานหนักมาก อยู่ๆไปตลาดกลับมีคนทักว่าหล่อขึ้นนะ สวยขึ้นนะ ดูมีออร่าขึ้น หรือบางคนมีโชคแบบเห็นด้วยตาเปล่า เดินเดินไปอุ้ย ตายละเจอแบงค์ยี่สิบตกที่พื้น เจอเหรียญตกที่พื้น หรือพ่อค้าแม่ค้าแถมของให้ อันนี้เป็นลางแสดงว่าคุณจะได้โชคลาภ ซึ่งการได้โชคลาภของคุณนั้น จะต้องไปเสี่ยงในที่ชุมชนที่มีคนเยอะๆ ถ้ามีพ่อค้าแม่ค้าทักหล่อขึ้นนะ สวยขึ้นนะ พอซื้อของเสร็จแล้วให้ไปเสี่ยงโชคเลยที่ตลาดนั้น ในระยะห่างไม่เกิน ห้า กิโลเมตรจากจุดที่มีคนทัก มีหลายคนถาม เรื่องที่มีคนบอกว่าเวลาเจอเหรียญห้า เหรียญสิบ แบงค์ยี่สิบบาทตกอยู่อย่าเก็บ เพราะถ้าเก็บจะเหมือนเราได้โชคเล็ก แล้วจะขัดโชคใหญ่สำหรับอาจารย์ เวลาเจอแล้ว แต่เก็บแล้วเราไปทำบุญ บางคนบอกว่าไม่รู้จะทำบุญอย่างไร เพราะบางทีเราไม่เจอกล่องบริจาค เราอาจจะเก็บไว้แล้วมี พอไปกินข้าวก็เอาวางไว้เป็นทิป หรือเป็นของกำนัลสำหรับคนที่มาบริการเราก็ได้ อันนี้ลองดูนะครับ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ห้า เห็นเลขเดิมซ้ำๆ เชื่อว่าคนที่เล่นหวยชอบเสี่ยงโชค ช่างสังเกตทุกคน ถ้าคุณสังเกตเห็นเลขเดิมๆเลขซ้ำๆตลอดทั้งวัน ติดต่อกันประมาณสองวันขึ้นไป อย่างเช่นเราขับรถไปเห็นเลขทะเบียนน่าสนใจ อีกสักแป๊บหนึ่งตอนกลับรถก็เจอป้ายทะเบียนที่มีเลขน่าสนใจอีก หรือหันไปเจอบ้านเลขที่เลขเดียวกันกับทะเบียนรถอีก เป็นการบอกเหตุจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ้ำกัน ถ้าเราเห็นแบบสองวันติดเสี่ยงโชคเต็มที่เลยครับ ถ้าเห็นแล้วไม่ต้องกัก หลายคนไปกักไปบวกเลขลบเลขไม่ต้องซื้อไปเลยตรงๆ แล้วบอกเลยว่าการซื้อเลขที่เห็นบ่อยๆให้คุณซื้อก่อนวันหวยออกเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าหวยออกวันที่สิบหกกันยายน ให้ซื้อสิบห้ากันยายน ถ้าหวยออกหนึ่งตุลาคมให้ซื้อวันที่สามสิบกันยายน วันหวยออกห้ามซื้อเด็ดขาด ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลางสังหรณ์ ที่จะทำให้คุณนั้นรวยได้ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่หก มีเหตุให้ได้ทำบุญโดยตั้งใจมาก่อน ถ้าสมมติว่าอยู่ๆคุณมีความรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดอยากทำบุญ ยกตัวอย่างแรกสมมติว่า เราเป็นคนที่ไม่เคยใส่บาตรเช้าเลยอยู่ๆตื่นเช้าขึ้น เราเดินออกไปทำงาน จะไปเรียกรถเมล์หรือไปรอแท็กซี่อะไรก็ตาม และมีความรู้สึกว่าเราตื่นเช้า เรามีเวลาใส่บาตรหลังจากทำบุญแล้วก็ไปเสี่ยงโชค เรามีโอกาสถูกครับ หรือบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสเดินผ่านทางนี้ ปกติจะขึ้นรถไฟฟ้าหรือขึ้นรถไปเลย แต่วันนั้น มีเหตุ เราต้องไปซื้อของตรงนั้นตรงนี้ แล้วเราไปเจอคนตาบอดถือกล่องร้องเพลง หรือเจอคนยากคนจน นั่งขอทานอยู่ริมถนน หรือไปเจอกล่องบริจาคในทางที่เราไม่ได้ไปเดินในเวลาปกติ ให้เราไปทำบุญหนึ่งบาทสองบาทหรือห้าบาทก็ได้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นไปเสี่ยงโชค เขาเรียกว่าลางบอกเหตุจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการให้คุณนั้นให้ก่อนที่จะได้รับโชคลาภ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในลางบอกเหตุ ลางสังหรณ์ที่คุณนั้นจะต้องสังเกตให้ดีครับ ลางสังเกตว่าคุณจะถูกหวยในแบบที่เจ็ด เสียทรัพย์ก่อนรับโชค บางท่านบอกเลย อาจจะเสียทรัพย์ไปก่อนเช่น ขับรถอยู่ดีๆ มีรถมาชนเรา หรือมีรถมาชนเรา ให้เล่นเลขทะเบียนของรถคู่กรณี ถ้าเราไปชนเขา ให้เรา เล่นเลขทะเบียนรถเรา หรือถ้าเราเดินเดินไปแล้วเจอรถสองคันชนกัน ให้เราเล่นเลขทะเบียนรถคันแรกที่เราเห็น ไม่ต้องสนใจว่าใครถูกใครผิด และที่สำคัญถ้าเราเสียทรัพย์ไปก่อนเช่น เงินตกหล่นหายหรือคนในครอบครัวเกิดอุบัติเหตุ แล้วต้องไปโรงพยาบาล ถ้าเสียค่ายาไปเท่าไหร่ก็ให้เราเล่นเลขจำนวนเงินที่เราเสียไปเท่านั้น การเสียทรัพย์นี่ ต้องบอกเลยว่าเวลาที่เราได้โชคมา มันอาจจะไม่ได้โชคเต็ม แบบเต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นสมมุติ เราเสียไป หนึ่งพัน บาท อาจจะได้โชคกลับมา เจ็ดร้อย บาท หรือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ต้องทำใจตรงนี้ไว้ด้วย บางท่านคิดว่าเราเสียไป จะต้องได้คืนกลับมาทั้งหมด ก็เลยเล่นโหมเล่นทุ่ม อย่างนี้ก็คงไม่เหมาะสม เขาเรียกว่าต่อให้เราเสียทรัพย์ไปอย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเมตตาเราอยู่ มาช่วยรับเคราะห์หรือหนุนเคราะห์เราอยู่นั่นเอง ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยในแบบที่แปด มีคนยื่นลอตเตอรี่เลขเดิมให้ หลายท่านอาจจะเป็น พวกชอบล่าเลข ที่ไหนมีเลขดัง ฉันจะต้องไปขูดไปโรยแป้ง แต่ลางสังหรณ์นี้บอกได้เลยว่า ถ้าสมมุติคนนั้น อยากจะมีโชค โชคก็จะมาหาคุณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมายื่นให้คุณเอง ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะไปห้างหรือนั่งแกว่งเท้าสวยๆ ดูบ่อบัวอยู่ หากมีคนขายลอตเตอรี่ยื่นเลขมาให้ ถึงรอบแรก คุณจะยังไม่ซื้อ แต่ถ้ามีคนที่สองมาก็ยื่นเลขเดิมให้อีก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากคุณเห็นเลขเหล่านั้น รู้สึกปวดหัวตามึน ไม่ใช่แพ้แดดนะครับ แต่รู้สึกปวดตาเหมือนมีใครมาบีบขมับเรา เลขนี้แหละ คือเลขที่คุณนั่นควรจะเสี่ยง แต่ถ้าเราไม่ได้รู้สึกปวดตาปวดหัวหรือขุกขิกตาคันๆ และมีคนขายลอตเตอรี่มายื่นให้ถึงคนที่สามแล้ว เรายังไม่อยากซื้อจะไปซื้อคนที่สี่คนที่ห้าอันนี้คุณชวดแน่นอน เพราะโชคลาภจะมีแค่สามครั้งสำหรับคนที่มายื่นลอตเตอรี่ให้คุณ เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีครับ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่เก้าฝันซ้ำเรื่องเดิมๆ คือลางสังหรณ์ที่เรานั้นฝัน ถึงแต่เรื่องเดิมๆหลายคืนติดต่อกัน ไม่ได้หมายถึงฝันแล้วเราต้องจำได้นะ ว่าเราไปที่โน่นที่นั่นที่นี่ บางคนฝันเห็นเลขหก ตัวเอามาตียังไม่ถูกเลย แต่ความฝันเนี่ย มันหมายถึงเราฝันแล้วมีความรู้สึกว่าจะฝันดีฝันร้ายก็ตาม แต่เรามีความรู้สึกว่าจิตเราเนี่ยไปอยู่ที่นี่ประจำ จะจำความฝันได้หรือจำความฝันไม่ได้ ไม่สำคัญ ถ้าสมมติว่าเราฝันติดต่อกันสองคืน กินไปสามคืนขึ้นไปให้คุณรีบเสี่ยงโชคช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเท่านั้นนะครับเขาเรียกว่าการแก้ความมืดด้วยการดึงความสว่างแห่งโชคลาภเข้าไป ลางสังหรณ์ที่สิบผึ้งมาทำรังที่บ้าน อีกหนึ่งลางบอกเหตุที่เชื่อกันว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะรวย คือการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั่นเองครับ ว่ากันว่าการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั้น หมายถึงการนำโชคลาภมาให้เอาความร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้าน แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมดูด้วยครับถ้ารังผึ้งใหญ่จนเกินไปก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนในบ้านได้ครับส่วนใหญ่ที่เจอกับลางบอกเหตุนี้อยู่บอกเลยว่าเลขที่บ้านต้องมาแล้วงวดนี้ นี่คือสิบลางสังหรณ์และวิธีรับมือกับลางสังหรณ์แบบต่างๆเชื่อว่าหลายคนฟังไปแล้วจะได้เข้าใจ บางคนมีลางสังหรณ์แต่ไปซื้อผิดที่ผิดเวลาซื้อผิดคนตีผิดบวกไปลบไป ก็ทำให้ลางสังหรณ์เหล่านั้นคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นใครจะรู้เคล็ดลับนี้ อยากจะไปบอกต่ออยากจะไปแชร์ต่อยินดีนะครับแต่ที่สำคัญนั้น อยากจะบอกว่าการที่เรามีโชคลาภมันไม่ได้หมายความว่า พอจะมีโชคลาภเราต้องรวย บางท่านบอกว่าฉันมีเงิน มีหนี้อยู่สามแสนฉันไม่ต้องทำมาหากินหรอกฉันไปแทงหวยเดี๋ยวฉันจะได้เงินใช้เอง โดยที่เราไม่ต้องลงทุนทำมาหากินไม่มีกรณีนั้นนะครับ แต่ถ้าเดือนนี้เราติดขัดเงินสักนิดสักหน่อยเพื่อไปใช้หนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมอบให้คุณ ดังนั้นการเสี่ยงโชคไม่ทำให้ใครรวย พูดหลายครั้งแล้วนะครับไม่มีใครถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเอาเงินรางวัลที่หนึ่งไปต่อยอดทำธุรกิจจนโตเป็นสิบล้านยี่สิบล้าน เงินโชคลาภเหล่านั้นสำหรับใช้ยามขัดสนไม่ได้นำมาเป็นต้นทุนทำให้คุณรวย สิ่งที่ทำให้คุณรวยนั้น แบมือออกมาครับ นั่นก็คือสองมือและสิบนิ้วของคุณเอง ขอให้ทุกๆท่านโชคดีสังเกตลางสังหรณ์ให้ดีๆและพบกันใหม่ในเรื่องที่ดีกับคลิปข้างหน้า ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกดนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ